What? You can say again? Huh? You can say again? Huh? Uh, get out to area now, motherfucker. เสียงเงียบไปนะ นั่นไงจริงด้วย เสียงเงียบไปจริงด้วย ไอ้ของมีอะไรวะ อ๋อ ตกไม้โง่ๆ โอ้ย กูว่างเนาะ ว่างมาเล่นไหม มาเล่นไมค์ครับกับ ฝรั่งหัวควายไอ้เหี้ยแหลกอะไรแหลกเหี้ยอะไรวะ <coughs> วิถือหลักก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ เออ ไอ้เหี้ยเลนมันขึ้นได้ไงวะ เออ รู้ดูสองคอยไกลวันนี้ อะไรว่าง กูไม่รู้กูทำอะไรดีกูเล่นไม่เข้าไม่ไหนเหี้ย เออ ไม่รู้จะทำอะไรดี เออเปลี่ยนรายการไปไอ้นี้ดีกว่าไปรายการเมาส์ทอยเมาส์ทอยทอยหายไอ้เหี้ย อะไรหาย ควายกูละหายสัตว์ไม่ใช่ละ คือมันคือโซเลตไปเต็มเลยไลฟ์ฟีเดอร์เลยอัดนี่ได้เลยไลฟ์เอาเลย แล้วอีกอย่างคีย์บอร์ดก็ ไอ้ขอปีกได้ไหมอัดเอียท่าเหรอ ตกใจเหี้ย เอ้ยเรากูทำมาจากไหน ไอ้แหลก เออเสียงรู้สึกว่าอันนี้บั๊กแน่นอน ตัวแกอะไรบั๊กไอ้เหี้ย มันได้คือไอ้เหี้ยนี่มันขึ้นได้ไงวะ และโอ้โห V วี ไอ พี ขอให้ไม่ใช่ฝรั่งนะ <coughs> ขอให้ไม่ใช่ฝรั่งนะกูเกลียดมึงชิบหายเลยฝรั่ง ฝรั่งแช่บ๊วยอร่อยเลยเฮ้ยมีคนรับฝรั่งนะไอ้เหี้ย อ้ายกระตุกเหี้ยอะไรวะเนี่ย เออพักนี้ไม่ค่อยทำ คลิปบนคอมเลยทำคลิปบนมือถือเอาอีกเครื่องเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ อารมณ์เสีย อารมณ์เสียลมจับนม ลมจับเลยเหี้ย จับจับตรงไหนก็จับนมพี่พิมพ์มาทุยพี่ใช่ไรเหี้ย หาเซิร์ฟอื่นดีกว่า อ้าโอ้ยเหี้ยโอ้ ปวดเมื่อย ปวดเมื่อยทาถูทาถู ยังลงตาทั่วท็อปคนละอย่างไอ้เหี้ย พี วี พี มา มาเอาก็ได้ก็ได้ พี วี พี ก็ได้ กูกากหน่อยสัตว์ <coughs> มามามึงรับคำท้ากูรับ มึงมึงท้าเองกูรับคำท้าให้มึงไอ้เหี้ย แม่ง ตัวเกมบั๊กแล้วไอ้เหี้ยไม่มีเสียง disconnect for server ไอ้ไอ้ server full พัง อ๋อ กูจะเครียด เออไม่มีเซิร์ฟไทยไงมีแต่เซิร์ฟนี้สักเดียวเนี่ย แต่เซิร์ฟนี้สักเดียว Friday online Friday online อ๋อ ไม่น่าเบื่อแกเอาไปก็ลงแล้วเหี้ยเอ้ย กับพี่ยูทูบกัน อ่าหลายคนก็คงงว่า ทำไมนี่อันนึง เนี่ยมีอันนึงอยู่ เนี่ย channel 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 สำรองอยู่นี่ รูปโปรไฟล์ตั้งเต็งเซสเซเป็นชั่วคราวก่อนเพราะเนื่องจาก ก็กำลังเร่งมืออยู่กำลังเผาเผามืออยู่กำลังเผางานอยู่ เออจะเห็นรูปโปรรูปโปรไฟล์ในวันนี้ แต่ channel นี้ต้องออกแบบโลโก้ใหม่ คือ channel ที่เกมมันนี่ไงคือเอาไว้ ใส่ภาพหลุดอะใส่ช่วง ชุดหลุดๆอะเออ ดูไลฟ์ฟิ อือหือ อืมฮอทารุ โอเคก็เอ่ยก็ไปที่ Facebook ก่อนเหมือนมีคนแอดมาไปดูแป๊บ <coughs> โอ้ย ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ลองจอง อะไรเนี่ย โอ้ อ๋ออะไรเนี่ย ทีมนูบ จี จี ทีมนูบเออ อืม Facebook ไอ้นี่ ใครบอกโอเมก้าตัวแทงวะไม่รู้เรื่องเลย ครับ โอเมก้าแทงครับ มันคือ assassin ไม่ไม่น่าลืมทอสอที่ตู้เย็นเลย เลยกำสากำเลยสาแต่ยังรอดที่เอามาได้ เรื่องนี้สอนให้ดูว่าอย่าดูถูกแทงสายจาเมดใช่เลยวะฮ่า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  เออชิบหายแล้วกูจะเอาแฟนซิงค์ไม่ทันละเออ <coughs> ในทางที่จะใส่ ซี ซี เรา ไอ้นี่ โอ้สั่งจัง ว้าอะไรเหี้ย โอ้ เมเปิลสตอรี่มาแล้ว <coughs> เหี้ย ได้มาร้อยเดียว ร้อยเดียวอืมเนี่ยทำอะไรกู นี่มีแบบ เก้าทับสิบเอ็ด Empire State แอนิเมะอะไรวะเนี่ยอยากดู ไอเชี่ยกูรับไม่ทันจะไม่ดีกูอยากใกล้แฟนเซ็งอ้า มาใส่เหี้ยอะไรไปเนี่ย นี่ครับเธอได้บริจาคสักประมาณ ประมาณเก้าพันหน่อยกูจะไปถอยตัวนี้อันนี้หกอันนี้หกคอนะกูจะไปถอยแปดคอ โอเลม เออไม่มีอะไรทำ อย่าปล่อยให้หลุดมือ ไอ้นี่ <coughs> เอาวีคือเกมสาวบีบีคืออินเทอร์เน็ต duck คือเป็ด duck แปลว่าเป็ดแต่ส่วนฉันก็ยังไม่ยอมเข็ด กับความรักที่มันไม่มีจริงสักทีเออ โอ้ยรักเลอะอะไร น่าเบื่อ ไอ้นี่ เพลงอะไรเนี่ย ส่งต่อต่อแม่งเลย ไอ้บ้า เฮ้ยทั้งทั้งบนทั้งล่างไอ้เหี้ย เพลงนี้มีเงอ ลืมลืมอะไรอ่ะ ลืมว่าวเหรอ ไม่ครับเออ อยากรู้แล้วทำทำอะไรกูไหมอยากรู้ทำอะไรกูไหมฮะฮะอ่ะเดี๋ยวกูดูให้ไอ้เหี้ย รำคาญ <coughs> ไม่ได้นะกูอยากดูเดี๋ยวกูเปิดทำอะไรให้กูให้ดูไอ้เหี้ย เนี่ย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 ทำอะไรกูไอ้เหี้ยเนี่ยทำอะไรกู เนี่ยเนี่ย เนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย อาจารย์ก็มา เจ จี is เจ จี easy noob noob แม่งทั้งทีมไอ้เหี้ย ตอนฝั่งโน้น noob ทั้งทีมเออ เออไอ้สัตว์ โอ้กระแทกเลิฟเวอร์ไปเลยนี่เนี่ยกระแทกนี้ไม่ใช่เอ้ยเพจมันยังอยู่อีกตอนนี้ ไม่มีอะไรทำก็นั่งส่องเฟซอาเซเซียก็ แท็กมาเมื่อเที่ยงคืนนี้เอง แห้วแดกเออ กูเบื่อประเทศไทยจริงๆเลย ฟอนทอยซิโร่บริช เอียน่าท่าน อันนี้เอาวีทำเพลงหนูสิ Welcome to the Anya ไม่งมาเป็นบานประจานเลยเฮีย พอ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 ไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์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 ไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์เต็มเตะมาแน่นอนไอ้เหี้ย โอ้กูกลัวไม่ได้กลัวนะกูไม่ได้กลัวคลิปนะกูกลัวลิขสิทธิ์เพลงไอ้เหี้ยอืม ไอ้ด้วยไอ้ก้อนมันทำเสร็จยังโอ้ จิ้งจอก ทำไมจิ้งจอกไม่น่ารักเชียว อืม <coughs> เดี๋ยวคราว โทรมาพ่อตาย ตากูทำไมวะ จะสอบตาตัวเองเอาเอาเอาว่างว่างว่าง เอาพี่พิมก็อยู่โอเค อ่า อ่าเอาชิบหายเช็ดเฮดทำไมไม่ขึ้น เอาเช็ดเฮดก็ขึ้นนี่นะเฮีย เออ ไม่มีใครโทรมาเลยดู เช็ควิวแป๊บนึง เออ ชีวิตประจำวันกูกูชีวิตประจำวันของกูก็อย่างนี้ไอ้เหี้ย วันวันเอาแต่เช็ควิวเช็คนู่นนี่นั่นโอ้โหวิวกูขึ้นเลยเหี้ย อืมอันนี้ยังไม่ยังไม่ปล่อยขี้เกียจ อะไรอีกวะเรื่องอีกแล้วเหรอ โอ้ยตั้งแต่กดใน YouTube มาใหม่โอ้ยกูระเบื่อ การสร้างได้ โอ้ยแล้วค่อยเปิดคอมดีกว่าเฮ้ยเอ้ยเปิดเลยดีกว่าเฮีย ถ้าใคร dislike วะอย่าให้รู้เชียวนะ อย่าให้รู้เชียวนะว่าใคร dislike กูตับ กูจับตบจับตบแม่งเลยไอ้สัตว์เอ้ย โอเค ผมพอเพียงแค่นี้ผมไปทำคลิปดีกว่าโอเคบ๊ายบาย หยุดซะไอ้เหี้ยหยุดดิ